Hi ทุกคน วันนี้เราจะมาแนะนำแอป ซึ่ง ทุกคนเรียกร้องเข้ามาอย่างมาก หลังจากแบบเห็นเราใช้ใน IG ก็คือแอป Notion นั่นเอง จะมาแบบทำ Notion Tour ให้ด้วย แล้วก็อาจจะแบบสอนวิธีใช้เบื้องต้นให้ทุกคนดูกัน ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณ Notion นะคะที่สปอนเซอร์คลิปนี้ให้เรา ไม่รู้ว่าทุกคนเคยได้ยินเกี่ยวกับแอป Notion หรือว่ารู้อะไรกันประมาณไหน เดี๋ยวเราจะมาแบบพูดให้ฟังคร่าวๆก่อน ก็ Notion นะคะ เป็นแอปที่ทุกคนสามารถแบบใช้ทั้งจดโน้ต เป็น planner จดแบบ goals หรือว่าทุกคนจะทำมันเป็นแบบ bullet journal หรือว่าจะทำเป็นแบบ workspace หรือจะใช้ทำอะไรก็ได้ทั้งนั้นเลยอะเพราะว่าแอปมันมีฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างมาก ๆ ที่เดี๋ยวทุกคนก็จะแบบได้เห็นที่เราจะทำ Notion Tour กัน ซึ่งเราบอกเลยว่ามันสามารถแบบ custom ให้หน้าตาน่ารักและแบบเข้ากับไลฟ์สไตล์ของทุกคนได้ แน่นอน อันนี้คือแบบรับประกัน ลืมบอกจุดที่พิเศษของ Notion ไปอย่างหนึ่งก็คือ มันสามารถแบบใช้เป็นทีมได้นะ ทุกคนสามารถเหมือนใช้แล้ว sync กับเพื่อน แล้วแบบอย่างเช่นอันที่เป็นแบบหน้าเพจ Academia มันสามารถแชร์แล้วก็เหมือนเข้ามาใช้ด้วยกันได้อะหรือว่าจะใช้กับคนที่ทำงานใช้กันเป็นทีมอะไรอย่างเงี้ยก็คือได้เหมือนกันหมดเลยค่ะ อันนี้เป็นหน้าตาโฮมเพจของ Notion เรา แต่ว่าเดี๋ยวมาเริ่ม ที่การสร้างเพจกันก่อน พอทุกคนสร้าง Account มาปุ๊บ มันก็จะมีนี่เป็นเพจเปล่าๆใช่ไหม ทุกคนก็สามารถพิมพ์ชื่อ เช่นสมมติอันนี้เราใช้ชื่อว่า yellowpeach.m ปุ๊บ เราก็สามารถ add ไอคอนได้ ซึ่งไอคอนอันเนี้ยจริงๆ ทุกคนสามารถเลือกที่เป็นแบบอีโมจิหรือทุกคนจะอัปโหลด image ก็ได้นะ แบบเป็น image ของเราเองขึ้นมาอย่างเงี้ย นอกจากนี้ทุกคนก็สามารถ add cover ได้นะคะ ซึ่งcover มันก็จะมีแบบอันที่เป็น color ธรรมดา แล้วก็ หรือว่าจะแบบหารูปจากเว็บนี้ก็ได้ เป็นเว็บหารูปที่ค่อนข้างสวยเหมือนกัน หรือทุกคนจะอัปโหลด จากรูปที่ทุกคนมีก็ได้เหมือนกัน สมมติว่าเราอัปโหลดรูปจาก จิบลิที่เราเซฟมานะ ชึบเลือก นี่มันก็จะขึ้น รูปหน้าปกมาแบบนี้ แล้วก็แบบเลื่อนเลื่อนได้ โอเค แล้วก็ถ้าทุกคนมาที่จุด 3 จุดตรงนี้ก็จะสามารถแบบเลือกสไตล์ฟอนต์ได้นะ เช่นอันนี้หรือจะใช้เป็น mono หรือ ถ้าแบบอยากให้มันขึ้นเต็มหน้าแบบไม่ได้เหมือนย่อหน้าเข้ามาก็สามารถกด ตรงนี้ได้ ครับ โอเคต่อไปคือ Notion อะจะมีเทมเพลตเยอะมาก นี่ให้ทุกคนดู ทุกคนแบบสามารถ use template พวกเนี้ยฟรีได้เลยนะ มันก็จะมีหลายแบบมากอะถ้าอย่างดูในหมวด personal อะก็จะมีทั้งแบบ personal home page ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันที่เป็น task list journal หรือแบบ reading list อะไรต่างๆ ก็สามารถเลือกตรงนี้ได้ หรือว่าสำหรับใครที่แบบ จะใช้ทำงานหรืออะไรเงี้ย ก็คือมีหลายหมวดมากให้ทุกคนเลือกกัน ดู education ก็สามารถแบบ take note ต่างๆได้เหมือนกัน ต่อมาจะสอนวิธีการเพิ่มเพจย่อยในเพจหลัก คือตอนเนี้ยเราให้อันนี้เป็นเพจหลักอยู่ใช่ไหม ถ้าสมมติว่าเราจะเพิ่มเพจย่อยเราก็กดบวกตรงนี้ ซึ่ง คือไอตัวกดบวกอันเนี้ยจะเป็นการแบบบวกทุกอย่างที่ทุกคนต้องการมันจะอยู่ในนี้เท่านั้นทุกคนแบบ หรือ ถ้าไม่กดปุ่มบวกตรงนี้ ถ้าทุกคนใช้ในคอมอ่ะ มันจะสามารถกด slash เพื่อเป็นแบบ shortcut ได้นะ ก็จะขึ้นเหมือนกัน อันนี้ก็คือแบบเพิ่ม text ธรรมดา อันนี้อาจจะเป็นเพิ่มเพจย่อย มี to do list เพิ่ม heading เพิ่มแบบ bullet เพิ่ม quote เพิ่มนู่น เพิ่มนั่น เพิ่มนี่ แล้วก็จะมีแบบ เพิ่มแบบตารางอะไรต่างๆ ทุกคนสามารถไล่ดูได้ มันมีแบบฟังก์ชันเยอะมากให้ทุกคนเลือกใช้ แล้วก็สามารถเพิ่มรูปได้ด้วย เพิ่มแบบหน้าเว็บ เพิ่มวิดีโอ เพิ่มเสียง อะไรอย่างนี้ก็ได้หมดเลย หรือจะแบบอัปโหลดไฟล์ หรือว่าจะไปเชื่อมกับแอปอื่นๆ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน สมมติว่าเราเพิ่มเพจย่อย มันก็จะเด้งมาเป็นอีกเพจหนึ่ง แต่ว่ามันจะเป็นเพจที่อยู่ในเพจหลักนะ เนี่ยเห็นปะ สมมติเราตั้งชื่ออันนี้ว่า journal ปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าทุกคนกลับที่หน้าเพจหลักปุ๊บ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ ใช่ แล้วก็การย้ายก็คือใช้เนี่ยตรงแบบที่มันเป็นจุด6อัน เป็นดอท6อันตรงเนี้ย ก็คือจะสามารถแบบย้ายไปย้ายมาได้ แต่ตอนนี้มันมีอย่างเดียวมันเลยไม่รู้จะย้ายอะไรเดี๋ยวนะ สมมติว่าเราเพิ่ม heading อันนี้ นี่ แล้วเราก็ฟึบ อย่างนี้ มันก็จะแบบแบ่งเป็นคอลัมน์ได้ด้วย อันนี้ตัวอย่างถ้าเราเพิ่มรูปเข้ามานะ แบบนี้ ชึบ สมมติเราอยากย้ายรูปมาไว้ฝั่งนี้ดีกว่า ก็อาจจะแบบพิมพ์อะไรก็ได้ <laughs> พิมพ์อะไรดี บลาบลาบลา สมมุติเราเพิ่มไฟล์เสียง เดี๋ยวจะลองเพิ่มไฟล์เสียงให้ทุกคนดู ก็เลื่อนลงมาหาตรงที่เป็น audio คืออันนี้มันจะสามารถเลือกเป็นแบบไฟล์ที่เรามีหรือว่าจะแบบใส่ลิงก์ ถ้าใส่ลิงก์ทุกคนก็สามารถแบบไปก๊อปลิงก์จากแบบ SoundCloud หรือใดๆก็ตามอะมาใส่ตรงนี้ได้เลย แต่ว่าถ้าทุกคนเอาลิงก์มาใส่อะมันจะขึ้นเป็นกรอบ เดี๋ยว เราบอกอีกที แต่ว่าถ้าทุกคนอัปโหลดจากไฟล์ที่ตัวเองมีใช่ปะ มันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง จะเป็นแถบอะ โอ้มาแล้ว นี่มันจะเป็นไฟล์แถบแบบนี้ ซึ่งแบบ อาจจะแบบให้มันเป็นแถบเต็มอย่างนี้ก็ได้ หรือว่า เพื่อความสวยงามอาจจะแบบ เลื่อนมา ตรงนี้เป็นแถบย่อย หรือเอากลับไปไว้ที่เดิม ตรงนี้ก็ได้ มันค่อนข้างอิสระทุกคนสามารถทำอะไรก็ได้เลย To do list ปึ๊บ ก็แบบ check box ได้ หรือถ้าทุกคนอยากจะเพิ่มตารางก็ได้เหมือนกัน ที่เลือกเป็น inline หรือว่า full page ถ้า full page มันก็จะกลายไปเป็นเพจย่อย แต่ว่าถ้าทุกคนเลือกแบบ inline มันก็จะอยู่ในเพจนี้แหละ เช่นเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นปฏิทิน นี่ คร่าวๆวิธีใช้ก็จะประมาณนี้ ทุกคนสามารถเอาไปแบบแต่งตามที่ทุกคนต้องการได้เลย ถ้างั้นเราจะมาเริ่มที่ Notion Tour กันนะทุกคน อันนี้เป็นหน้าโฮมเพจหลักของเราที่เราบอก ให้ดูจากอะไรกันดี ก็อันนี้เราใส่ quote จากเนื้อเพลงที่เราชอบไว้ ก็แบบใส่รูปใส่อีโมจิที่เราชอบ แล้วก็มีใส่เพลงด้วย เปิดให้ฟัง ชิบชิบคือมันก็จะแบบกดฟังแล้วก็แบบเสียงขึ้นได้เลยปกติ ส่วนตรงนี้ อันนี้จะเป็นแบบเกี่ยวกับของเดือนนี้ <laughs> ก็คืออันนี้เราก็ใส่ชื่อเดือน แล้วก็ใส่ quote อีกแล้ว <laughs> แล้วก็ตรงนี้เป็น this month's focus ที่แบบเป็น 3 อันหลักที่เราอยากจะโฟกัสในเดือนนี้อะไรอย่างนี้ แล้วก็อันขวา อันนี้เป็นลิงก์ไปเพจอื่น <laughs> แต่ว่าจะมีเพจนี้ที่เป็นแบบ That Girl Routine ที่เป็นแบบ routine ที่เราอยากทำให้ได้อะไรประมาณนี้เราใส่ไว้ตรงนี้ แล้วก็จะมีแบบลิงก์ไปเพจหลักเพจอื่นอะที่เป็นแบบ workspace แล้วก็แบบเกี่ยวกับมหาลัย ถ้าทุกคนเลื่อนลงมาปุ๊บทางซ้ายมือก่อน อันนี้ก็จะมีเพจย่อยต่างๆของเราที่เป็นเพจย่อยใน bullet journal ของเรา แล้วก็อันตรงกลางอันนี้เป็น Song of the Month ก็คือเป็นเหมือนแบบเพลงที่เราเลือกไว้ให้เป็นธีมหลักของเดือนนี้อะไรเงี้ย อย่างอันนี้เราแปะมาจาก SoundCloud มันก็เปิดฟังได้เลยเหมือนกัน แต่ว่าถ้าทุกคนมาจากเว็บอะมันจะขึ้นเป็นกรอบแบบเนี้ย ไม่ได้แบบเหมือน add audio ข้างบนตรงนี้ ต่อมานี้เราใส่เนื้อเพลง เพราะว่ามันโล่งทุกคน แล้วเราก็ไม่รู้จะใส่อะไร เราก็เลยแบบใส่เนื้อเพลงแล้วกัน โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะมาดูตรง home ตรงนี้กันก่อนนะ เริ่มจาก Monthly Log คือเราจะบอกว่าการที่เรา set up ใน Notion อะค่อนข้างคล้ายที่เรา set up ใน Bullet Journal ที่เป็นเล่มปกติเลย Monthly Log ของเราก็จะมีแบบว่า plan ที่เป็นแบบ personal ของเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีแบบว่า to do list ตรงนี้ add รูปที่ตัวเองชอบอะไรต่างๆ แล้วเราก็สามารถกลับไปที่เพจหลักได้ ต่อมาเป็น monthly spread ถ้าเปิดมามันจะ <laughs> รกมาก ให้ดูอย่างนี้ Monthly Spread ของเราเป็นแบบนี้นะ ก็ มีเพลงที่เรา add ไว้เหมือนกัน แล้วก็มีแบบของเดือน แล้วก็มี this week's focus มีแบบ weekly plan ที่ต้องทำ และนี้ก็ add รูปที่ชอบอีกครับ แล้วก็ถ้าเลื่อนลงมาก็จะมีแบบ ไล่ตามวันของเรามาเลยอะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆ daily planner ว่าเออแต่ละวันเราจะทำอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปจะเป็น journal ที่เรายังไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าตั้งใจว่าถ้าสมมติแบบอยากจะเขียนอะไรเก็บไว้หรือเขียน diary เราก็จะมาเขียนในนี้ ซึ่งอันนี้เราทำเป็นตารางอยู่ แต่ว่าถ้ากดเข้าไปก็จะสามารถแบบพิมพ์นู่นพิมพ์นั่นพิมพ์นี่ได้ โอเค ต่อไปจะเป็น habit tracker ที่ยังไม่ได้ใส่อะไรไว้เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้มันเป็น template ที่สำเร็จมาให้แล้วของ Notion เลยนะ แบบทุกคนเลือกอันที่เป็น habit tracker มันก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ แล้วก็อาจจะมาแบบแก้ตรงนี้อะไรต่างๆ ตามที่ต้องการ ได้ ต่อมาจะเป็นอันนี้ที่ใช้ชื่อว่า life is too short to be unhappy แต่ว่าจริงๆมันเป็น เกี่ยวกับแบบ ที่เราใช้จดว่าเราอ่านหนังสืออะไรไปบ้าง ดูหนังเรื่องอะไรไปบ้าง ดูซีรีส์อะไรไปบ้าง ดูอนิเมะอะไรไปบ้าง ก็ชอบ คือเราจะบอกว่าเราชอบหน้านี้มากแบบมาก เพราะว่า อันนี้ก็เป็น template ที่เขาให้มาแล้วเหมือนกัน มันจะสามารถเลือก status ได้ว่าเออเรากำลังทำอยู่อ่านจบแล้ว หรืออะไรต่างๆ แล้วก็จะมีแบบให้คะแนนอย่างนี้ แล้วก็แบบมีเขียนชื่อคนแต่งแล้วเราก็ custom เป็นชื่อช่องรีวิวอันนี้เพิ่มขึ้นมา คือจะบอกว่าแบบคือทุกอันมันสามารถ custom ได้หมดแบบแก้ได้หมดเลยทุกคนแบบตามที่ทุกคนต้องการ ต่อไปจะเป็น bucket list ซึ่งในนี้ก็จะมีแบบ wish list ของเราอยู่ในนี้ด้วย จะไม่ขอเปิดให้ดูนะครับ แล้วก็จะมี yearly goals อันนี้ก็ ไม่มีอะไรเลย เรายังไม่ได้ใส่ไว้ แต่ว่าอันนี้ก็แบบใส่ตารางที่อยากทำใส่วันที่จด แล้วก็แบบมีถ้าสมมติว่าทำสำเร็จก็จะแบบติ๊กปุ๊บ ต่อไปเดี๋ยวเราจะ ข้ามไปดู workspace กัน ก็คือเราใส่ลิงก์ไว้ตรงนี้แหละเรียบร้อย ชึบสามารถกดไปหน้านี้ได้เลย หรือจะกดจากข้างๆตรงนี้ก็ได้ หน้า workspace ตอนนี้ก็ เป็นประมาณนี้ แล้วก็ใส่ quote อีกเหมือนเดิม แล้วก็มีเพลง ของ workspace อีก <laughs> มันเคยเป็นแบบเพลงหลักในบล็อกเราถ้าทุกคนแบบจำได้นะ ก็จะมีแบบ this week's focus ที่แฮ่ๆเราลบออกไปแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวทุกคนเห็น แล้วก็ อันนี้เป็นเพจย่อยที่เรามีทั้งหมดใน workspace ของเรานะอันนี้ก็เป็นรูปที่เราชอบช่วงนี้ อันที่เป็น task อันนี้ก็ไม่มีอะไร แล้วก็แบบแบ่งเป็น task ที่เราจะต้องทำต่างๆ ไว้จด to do list แล้วก็มี work schedule อันนี้เป็น work schedule ของเรา ก็แบบสามารถลงตารางได้ เช่นสมมติว่ามีรีวิว blah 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 ก็แบบ add ได้ มันก็จะแบบ add one add นู่น add นี่ได้ ทุกคนก็ลองเล่นดูได้ ไม่ได้ใส่อะไรไว้เลย แต่คือชอบอันนี้มาก เพราะว่ามันจะเหมือนแบบแยกได้ว่าเอออันนี้ยังเป็นไอเดียอยู่นะ แล้วอันนี้เป็นแบบกำลังแบบทำ อันนี้คือแบบทำแล้วหรืออะไรเงี้ย เออคือชอบการแบบ set up ของมันมาก แล้วก็จะมี let's write down here ซึ่งจริงๆก็เป็นเหมือนแบบจด brief ที่เราต้องทำงานเฉยๆแหละ แล้วก็จะมีหน้าโน้ตที่เราใช้แบบจดนู่นจดนั่นจดนี่ จดที่อยู่ <laughs> blah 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 แล้วก็มี yearly goals ที่เป็นแบบสิ่งที่เราอยากทำให้ได้ในปีนี้ ก็จะประมาณนี้เกี่ยวกับหน้า workspace จะไม่ค่อยมีอะไรมาก โอเค ต่อไปมาดูหน้านี้ที่เป็นเกี่ยวกับ Academia กัน ก็คล้ายๆเดิม เราก็มีแปะเพลงไว้ เป็นเพลงธีมของแบบเพจนี้อะไรประมาณนี้ แล้วก็เลื่อนลงมานี้เราปี4แล้วก็เลยตั้งไว้แบบนี้ แล้วก็จะมีแบบสิ่งที่อยากจะโฟกัสในเทอมนี้ แล้วก็มี quote ที่เราชอบ แล้วก็จะมี personal space ก็คือ bullet journal เราเพื่อแบบลิงก์กลับไป ก็อันนี้เป็นเพจย่อยที่เรามีทั้งหมดจะมี 3 อันไปดูที่ academic plan กันก่อน academic plan ก็คือเราจะแบบเหมือน list วิชาเรียน แล้วก็แบบพวกรายละเอียดอะไรต่างๆ มาใส่ไว้ตรงนี้ แต่ว่าวิชาเรียนเรายังแบบไม่เคาะก็เลยยังไม่ได้มาเขียนกัน ต่อไปเป็น to be read อันนี้คือเราจะใส่พวกแบบเอกสารหรือหนังสือที่เราจำเป็นจะต้องแบบใช้อ่านในการเรียนเทอมนี้อะไรต่างๆ ครับ แล้วก็จะมีหน้าโน้ตที่ก็ไว้แบบเผื่อจดจดนู่นจดนั่นจดนี่ หรืออาจจะแบบแปะลิงก์เลคเชอร์ไว้ในนี้อะไรต่างๆ พอกลับมาที่หน้าหลักของอันนี้ใช่ปะเขาก็จะมีใส่ตาราง assignments ไว้ว่า เออ แบบเดี๋ยวสมมติว่าเขามีงานมีการบ้านอะไรต่างๆ เขาก็จะมาแบบใส่ตรงนี้แล้วก็แบบเช็คถ้าทำเสร็จ เพื่อความแบบไม่งง แล้วก็แบบจัดการชีวิตให้เป็นระเบียบมากขึ้น แล้วก็เลื่อนลงมาจะมีอันนี้เป็นแบบเรียกว่าอะไรอะตารางที่อยู่ใน academic plan เนี่ยแหละ แต่ว่าเราเอามาใส่ตรงหน้าหลักด้วย อันนี้ให้ดูเป็น gallery view อยู่ คือมันจะแบบสามารถแบบตั้งรูปได้อะแล้วมันก็จะแบบน่ารักสวยงาม ส่วนอันนี้ก็เป็นรูปโต๊ะหนังสือเราที่เมื่อนานมาแล้ว <laughs> เย้คร่าวๆเกี่ยวกับการใช้ Notion ของเขาก็จะแบบมีประมาณนี้ คือแต่ก่อนอะเราจะใช้ bullet journal ใช่ไหม อย่างที่ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเราติด bullet journal มาก แต่พอเราได้เปลี่ยนมาใช้ Notion แล้วเราก็รู้สึกแบบ พอมันไม่ต้อง มันไม่ได้เขียนลงไปอะมันก็ไม่ต้องลบทุกคนเข้าใจว่ามันสามารถแบบ customize ทุกอย่างแล้วก็แบบแก้ไขทุกอย่างได้แบบโดยแค่พิมพ์อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามัน ค่อนข้างสะดวกมากกว่าเหมือนกัน คือตอนเริ่มครั้งแรกที่ใช้อะมันอาจจะต้องใช้เวลาเซตนานหน่อย คืออย่างอันเนี้ยเราก็เซตแบบวันสองวันเลยนะทุกคนกว่ามันจะแบบเป็นรูปเป็นร่างขนาดนี้ แต่หลังจากที่ทุกคนแบบเซตเสร็จแล้วอะเราบอกเลยว่าหลังจากนั้นมันจะสบายมาก ทุกคนสามารถแบบจัดการชีวิตตัวเองได้ดีขึ้น มันเป็นระเบียบมากขึ้น แล้วก็ มันสามารถดูได้ในทุกที่ด้วยอะคือเราใช้ Mac iPad iPhone ใช่ไหม มันก็จะแบบมีขึ้นทุกที่ แล้วมันก็แบบ sync กัน แล้วมันก็โอ้มันเยี่ยมมาก <laughs> ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนสำหรับใครที่กำลังจะเริ่มใช้แอป หรือไม่รู้จักแอปนี้มาก่อน หรือกำลังหาอะไรที่จะมาช่วยแบบจัดการชีวิตตัวเองให้เป็นระเบียบมากขึ้น ใครที่สนใจใช้ Notion เดี๋ยวเขาจะแปะลิงก์ไว้ใน description box แล้วก็แปะให้ใต้คอมเมนต์ให้ทุกคนไปโหลดมาใช้กัน สามารถโหลดได้ทั้งแบบ PC ธรรมดาก็โหลดได้นะ Mac ก็โหลดได้ แต่ว่าจะทุกอย่างจะต้องไปโหลดในเว็บ ยกเว้นใน iPad กับ iPhone หรือแบบในโทรศัพท์อะไรเงี้ยทุกคนสามารถโหลดใน App Store ได้เลยค่ะผม ใครที่ใช้แล้วหรืออะไรต่างๆ ก็สามารถแบบมาอวดกันใต้คอมเมนต์นี้ได้นะคะ ถ้างั้นเขาจะจบคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า